แม้ Audi จะวางขาย Q8 Minorchange ในไทยไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามาแค่รุ่นเดียวมันเหงา จึงต้องมีการปรับโฉมให้กับ อาร์ เอส แปด ด้วย มาดูกันว่าต่างกับรุ่นเดิมตรงไหน เริ่มกันที่ไฟหน้าก็จะมาเป็นแบบ เอช ดี Matrix แอล อี ดี สังเกตว่าลวดลายต่างๆ มันจะเปลี่ยนไปให้ดูสวยล้ำยิ่งขึ้น และที่สำคัญสามารถปรับรูปแบบไฟ Daylight ได้ตามใจชอบอีกด้วย แม้กระจังหน้าก็จะมาเป็นแบบลวดลายตะข่ายเช่นเคย แต่ดีไซน์มันจะเปลี่ยนไป เพราะว่าตะข่ายที่ว่ามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จากเดิมที่เป็นแบบหกเหลี่ยม เรียกได้ว่าดีไซน์งวดนี้จะมีความสปอร์ตเต็มขั้นจริงๆ ส่วนกันชนหน้าแน่นอนว่าจะลดความซับซ้อนลงมาหน่อย นั่นก็คือลายตาข่ายบริเวณกรอบไฟตัดหมอกซ้ายขวา และช่องดักลมจะประสานเป็นเซตเดียวกัน แน่นอนว่าเหตุผลส่วนหนึ่งมาจากลดต้นทุน เนื่องจากว่าชิ้นส่วนนั้นมันจะจะน้อยลงใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดมองในมุมดีไซน์แล้วก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ผมว่า ส่วนล้ออัลลอยยังคงคอนเซ็ปต์เป็น ห้า ก้านรูปตัว Y เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตัวก้านนั้นก็จะมีความเรียบง่ายขึ้น และที่สำคัญขนาดล้อจะขยายเป็น ยี่สิบสาม นิ้วอีกด้วย เรียกได้ว่านอกจากลายล้อจะยังคงสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแล้ว ขนาดยังใหญ่ขึ้นตามมาต่างหาก แต่ค่าเปลี่ยนยางจะแพงหรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าของแล้วครับว่ารับได้ไหม ขณะที่ไฟท้ายก็จะมีการอัปเกรดใหม่ให้เป็นแบบ โอ แอล อี ดี แน่นอนว่าปรับรูปแบบได้ถึง ห้า สไตล์อีกด้วย ชอบแบบไหนก็ไปปรับได้ที่ข้างในกันได้เลย ส่วนกันชนหลังมองเผินๆ ดูไม่ต่างกับรุ่นเดิมก็จริง ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่ามันก็จะมี diffuser อยู่ สาม เส้น พร้อมกับช่องท่อไอเสียที่จะมาเป็นแบบช่องใครช่องมันอีกด้วย สำหรับสีรถก็จะมีให้เลือกถึง สิบหก สี โดยมีสีปกติให้เลือกถึง สี่ เฉด ส่วนสีพิเศษจาก Audi ก็จะมีให้เลือกถึง สิบสอง เฉดกันเลยทีเดียว เรียกได้เลยว่าเยอะมากๆ แต่ในขณะเดียวกัน สีที่หายไปทั้งสีพิเศษกับสีปกตินั้นบอกเลยว่าเพียบ หลายคนสงสัยว่ามีสีไหนที่ได้ไปต่อ สีไหนที่เพิ่มเข้ามา และสีไหนที่โบกมือลา ดูตามนี้กันได้เลย แต่น่าเสียดายที่ว่าภายในจะมีแค่ทางเลือกเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเบาะสีดำ ตกแต่งสีน้ำเงินตามตะเข็บ และใส่เข็มขัดนิรภัย แต่จะว่าไปแล้ว โทนสีน้ำเงินก็ถือว่าแอบมาแรงใช้ได้เลยนะเนี่ย เริ่มมีในรถหลายรุ่นกันแล้วเนาะแน่นอนว่าณเวลานี้ ยู เอส บี ซี เริ่มครองตลาด ไอ ที มาเยอะ ดังนั้นต้องมีการเปลี่ยนพอร์ตเพื่อรองรับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเช่นกัน ดูเหมือนว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ เอ ดี เอ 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 เอส ของรุ่นเดิมมันยังไม่เยอะสะใจ ดังนั้นจึงต้องมีการอัปเกรดใหม่ ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลังที่ Advanced ขึ้น เพื่อระบบเตือนรถออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control เรียกได้เลยว่ามาเป็นแบบ flagship ทั้งทีก็ต้องจัดเต็มอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ขุมพลังงวดนี้แรงขึ้นกว่าเดิม แน่นอนว่ายังคงเป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบคู่ สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด แต่จะมาพร้อมกับระบบ Mild Hybrid โดยแรงม้านั้นเพิ่มขึ้นจาก หกร้อย เป็น หกร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้นจาก แปดร้อย เป็น แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Tiptronic แปด จังหวะ เสริมด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro โดยมีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับราคาจำหน่ายก็จะอยู่ที่ สิบสามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท และนี่คือราคาเริ่มต้น เพราะยังมีออปชั่นที่ชวนให้ยั่วยวนให้เสียตังค์เพิ่มอีกเพียบ นอกจากสีรถแล้ว เพราะยังมีภายนอกที่จะมีการตกแต่งลายคาร์บอน และลำโพง ยี่สิบสาม ตัว Bang and Olufsen เป็นทางเลือกเสริม แน่นอนว่าเริ่มทำตลาดแล้ววันนี้ คำถามต่อมา แล้วมันต่างกับ Audi Q แปด อย่างไร ไปดูกันได้เลย โดยงานดีไซน์ภายนอกจะมีการอัปเกรดกระจังหน้าให้ดูดุดันกว่ารุ่นมาตรฐาน และที่สำคัญกันชนหน้าก็จะมาพร้อมกับช่องที่ดูต่อเนื่องกัน ถ้าเป็น Q แปด ธรรมดา ช่องก็จะมาเป็นแบบของใครของมัน ส่วนล้ออัลลอยยังคงขนาด ยี่สิบสอง นิ้วเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตัวดีไซน์นั้นก็จะดูซับซ้อนกว่ากันมาก ส่วนด้านหลังก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี แบบธรรมดา ซึ่งยังไม่ใช่แบบ โอ แอล อี ดี ดังนั้นการดัดแปลงตามใจชอบจึงทำไม่ได้นะ ส่วนกันชนหลังแน่นอนว่าก็จะตกแต่งด้วยแถบสีดำเงา และก็จะมีบางส่วนที่ออกแบบให้ดูดีมีระดับยิ่งขึ้น โดยพวงมาลัยก็จะเปลี่ยนจากวัสดุอาคันทาร่ามาเป็นหนังปกติที่เราหุ้มกัน แม้วัสดุจะไม่หรูเท่า แต่อย่างน้อยมันก็จับกระชับได้เหมือนกัน จริงไหมล่ะ ส่วนเบาะนั่งก็จะเป็นแบบสปอร์ตก็จริง แต่ลวดลายนั้นก็จะดูธรรมดากว่า RS Q แปด อีกทั้งสายเข็มขัดนิรภัยเองก็จะกลับมาเป็นสีดำ เช่นเดียวกับลายตะเข็บที่จะเป็นแบบสีขาว ขณะที่สีรถก็จะมาพร้อมกับสีทองชาคีโกและสีแดง Shield Red ที่เพิ่มเข้ามา ส่วนสามสีที่หายไปใน RS Q แปด ก็ยังคงอยู่ต่อไป พร้อมกับสีดำกับสีน้ำเงินเข้มที่จะใช้ร่วมกันนั่นเอง ส่วนขุมพลังจะถูกลดเกรดเป็นเบนซินเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก พร้อมระบบ Plug-in Hybrid ที่มีแบตเตอรี่ความจุ ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จ เอ ซี อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ กำลังรวม สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร แบบเป็นเครื่องยนต์ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยหกสิบ นิวตันเมตร แต่อย่างน้อยก็ยังคงเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro เช่นเคย แต่การขับขี่นั้นอาจจะไม่เร้าใจเท่าตามคาแรคเตอร์ของรถ ด้วยราคาต่างกันร่วม เจ็ด ล้านปลายๆทำให้หลายคนคิดว่าจะยอมกัดฟันไปเล่นรุ่นจัดเต็ม หรือว่าจะเอารุ่นแรงพอเพียง แต่ข้าวของนั้นไม่น่าเกลียดก็ยอมได้เช่นกัน แน่นอนว่าใครสนใจรุ่นนี้ก็ไปดูได้ที่โชว์รูม Audi ทั่วประเทศ สำหรับความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาคุยกันในภายหลังครับ